สวัสดีครับ part นี้จะเป็น part สุดท้ายของ ARK แล้วนะครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่คอยติดตามและรอคอยเสมอมา และนี่ก็คือเนื้อเรื่องของจุดสิ้นสุดของเรื่องราวการผจญภัยของผู้รอดชีวิต เรื่องราวของ Ark Genesis Part 2 ในเรื่องราวนี้ครับเราต้องย้อนกลับไปตอนที่เราเปิดใช้งาน Receipt Protocol Ark ทั้งหลายที่อยู่รอบวงโคจรได้กลับมาทำหน้าที่ของมันบนโลก แต่อย่าลืมว่าเราไม่เพียงแต่เรียก ark ที่สมบูรณ์ลงมายังโลกเท่านั้น แต่เรายังเรียก ark ที่เอ็ดมันด์ ล็อกเวลได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของ ark นั้นกลับมายังโลกด้วยเช่นกัน และนั่นก็คือ Ark Aberration นั่นเองครับ และนั่นก็ทำให้ล็อกเวลได้หลุดออกมาจากระบบของ ark ออกมายังโลก และพยายามที่จะเข้าครอบครองครอบงำสิ่งใดก็แล้วแต่ที่มันสามารถครอบงำได้ ไม่ว่าจะเป็นเหล่าสรรพสัตว์หรือแม้กระทั่งแต่ตัวละครของผู้รอดชีวิต เพื่อที่จะสร้างกองทัพขึ้นมาและจัดการกับเราในท้ายที่สุด แต่ก่อนที่เราจะไปถึงบทสรุปนะครับ เรามาย้อนความกันหน่อยครับว่า เรื่องราวของ ark 1นั้นมีความเป็นมาอย่างไร เรื่องแรกเราก็คงต้องทวนเรื่องของทรัพยากรล้ำค่าที่เป็นต้นเหตุของปัญหาต่างๆทั้งหมดทั้งมวลในเรื่องราวของ ark นั่นก็คือ Element ซึ่งเจ้าทรัพยากรตัวนี้ครับ มนุษยชาตินั้นได้ค้นพบในศตวรรษที่ 22 และด้วยความพิเศษของมันทำให้มนุษย์นั้นทดลอง และใช้ประโยชน์จากมันได้สารพัดทำให้ความก้าวหน้าของเทคโนโลยีนั้นเป็นไปอย่างก้าวกระโดด ก้าวหน้าจนกระทั่งนำไปสู่สงคราม The Element War ในศตวรรษที่ 22 ครับ มหาอำนาจทั้งสองได้แก่ The United Republic of Earth และ The Terran Federation ได้ทำการสงครามโดยใช้เทคโนโลยีจาก Element ที่เรารู้จักกันในอีกชื่อนั่นก็คือ Tech จนท้ายที่สุดครับทั้งสองฝ่ายต่างตระหนักได้ว่าทรัพยากรที่พวกเขาใช้ทำสงครามกันนั้นทำให้เกิดมลภาวะกับโลกทำให้ละอองของ Element นั้นสะสมจากการทำสงครามทำให้สิ่งมีชีวิตบนโลกตายลงและละอองเหล่านั้นครับได้วิวัฒนาการขึ้นเหมือนกับกาฝากที่มีความคิดที่จะทำร้ายทุกสิ่งครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนครับไม่อยากให้ฝุ่นละอองเกาะบนโทรศัพท์แล้วก็ผมแนะนำนี่เลยครับฟิล์มโทรศัพท์ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็สามารถหาได้ใน Shopee ครับผมสั่งฟิล์มติดกล้อง iPad มาครับของเขาเนี่ยโคตรดีเลยนะฮะแถมใช้โค้ดส่งฟรีได้อีกเท่านี้ครับฝุ่นละอองและรอยขีดข่วนก็ไม่ต้องกลัวแล้วครับผมแปะลิงก์ไว้ใต้ description นะครับอย่าลืมไปตามกันนะครับ นอกจากผมแล้วนะครับที่ตระหนักได้ว่าจะต้องซื้อฟิล์มมาติดกล้องของผมเพื่อปกป้องฝุ่นละออง ทั้งสองฝ่ายครับก็ตระหนักได้เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็น United Republic of Earth หรือ Terran Federation ก็ตระหนักได้เช่นกันครับ ซึ่งก่อให้เกิดความร่วมมือกันจนเกิดเป็นโปรเจกต์ Genesis ขึ้น เพื่อที่จะช่วยเหลือโลกใบนี้เอาไว้ โดยที่ URE ตัดสินใจที่จะสร้าง ARK ที่เราเห็น เพื่อที่จะใช้คำสั่ง Reseed Protocol เพื่อที่จะรักษาโลกให้รอดพ้นจากมลภาวะนี้ ในขณะที่ฝ่ายของ Faith ตัดสินใจที่จะสร้าง Colony Ship ที่จะออกเดินทางค้นหาดาวเคราะห์อื่นที่สามารถอาศัยได้ แต่ทั้ง ARK และ Colony Ship ต่างก็มี Genesis Simulation เป็นเหมือนทางเชื่อมทั้งสองไว้อยู่ครับ ซึ่งตัว Colony Ship นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นแมปใน Genesis Part 2 ด้วยเช่นกันครับ และในขณะที่ร่วมมือกันนั้น เขาก็ได้เจอเข้ากับ Engramic Matrix ที่เป็นข้อมูลของบุคคลที่สามารถเก็บไว้ได้ ทำให้เกิดการเปลี่ยนถ่ายข้อมูลไปยังร่างใหม่ หากร่างเก่าได้ตายลง เป็นสิ่งที่ทำให้เราสามารถเวียนว่ายตายเกิดได้ไม่รู้จบ โดยที่ยังเก็บความรู้สึกนึกคิดและบุคลิกไว้อย่างครบถ้วนครับ โดยหลังที่เราเรียกใช้ Reseed Protocol แล้วครับ ไม่เพียงแต่ว่าเราช่วยโลกนี้เอาไว้ แต่เราได้ปลดปล่อย Rockwell ออกมาด้วย ซึ่งด้วย Genesis Simulation เนี่ยนะครับ ที่เป็นทางเชื่อมสู่ Colony Ship ทำให้ Rockwell เข้าไปสู่ทางเชื่อมนี้ได้ เพื่อที่จะไปสู่ Colony Ship ซึ่งตรงนี้ครับจะเป็นเนื้อเรื่องในส่วนของ Genesis Part 1 ที่เราจะต้องแก้ไขบั๊กของระบบ โดยที่ Rockwell นั้นเป็นคนอยู่เบื้องหลังบั๊กเหล่านี้นั่นเองครับ และท้ายที่สุดแล้วครับ Rockwell ก็ทำสำเร็จที่จะมาถึง Colony Ship เราจึงต้องไปจัดการ แต่เมื่อเรามาถึง Colony Ship แล้วนะครับ เราเจอกับว่า Rockwell ได้ทำการควบคุม Colony Ship ไปแล้วกว่า 50% จุดประสงค์ของ Colony Ship นั้นเป็นเหมือนกับแผนสำรองถ้า Reseed Protocol นั้นล้มเหลว แต่เหมือนว่าในเมื่อ Reseed Protocol นั้นถูกใช้งานไปแล้ว Rockwell จึงหาที่ใหม่ที่ตัวเขาจะได้ครอบครองโลกทั้งใบ มันจึงมาที่นี่ครับ แต่แล้วเราก็มาอย่าง Colony Ship และจัดการกับ Rockwell ได้สำเร็จ โดยที่ครั้งนี้ครับจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะได้เจอหน้ากับ Rockwell จะไม่มีครั้งต่อไปแล้วนะครับ และในท้ายที่สุดครับ การเตรียมตัวสำหรับ The Arrival ก็ได้สิ้นสุดลง นอกจากที่ Ark ทั้งหมดจะได้ทำหน้าที่ของมันสำเร็จลุล่วงไปแล้ว ในส่วนของ Colony Ship ก็ได้ทำหน้าที่ของมันสำเร็จลงด้วยเช่นกัน คือการเป็นแผนสำรองที่จะค้นหาดาวเคราะห์ที่สามารถอาศัยอยู่ได้นั่นเองครับ และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของ Ark ภาค 2 หรือ Ark 2 ที่คาดเดากันว่าจะเป็นเรื่องราวของเราและซานดิอาโก ดาคอสตา สำหรับใครที่กำลังงงนะครับว่าซานดิอาโก ดาคอสตาคือใคร เขาก็คือเพื่อนของเฮเลนาที่เดินทางมาด้วยกันกับเฮเลนานั้นตั้งแต่แรกๆเลยนะครับ และเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ค้นพบเรื่อง Element มาตั้งแต่แรกๆเลย และสาเหตุที่เขาฟื้นมาตอนนี้ก็มาจากการ backup ข้อมูลใน Engram Matrix และเขาก็ฟื้นมาใน cutscene ตอนจบของ ARK ภาค 1 เนี่ยแหละครับ ซึ่งก็ต้องติดตามกันต่อไปครับว่าผู้พัฒนาจะทำเกม Ark 2 ออกมาได้ไหม และเมื่อไหร่ครับ และก่อนจากกันไปนะครับ ผมขอส่งท้ายด้วย cutscene ของฉากจบของ ARK ภาค 1 ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
I can't be defeated by the likes of you! No, no! I am this vessel, and it is me!
Damn! I should have calculated for this possibility. I must have missed a transform on the 15 statistical outcome matrix. Simply put, Rockwell's embedded himself too deeply into the ship's primary systems. They're failing along with him. There's only one way to ensure this all ends here. Sorry, mate. I can't come with. And I'm almost out of time to back myself up. You'll do just fine on your own out there. You're a survivor.
Why are you still here? Staying behind to gloat?
Edmund, I'm here to help you end this nightmare.
You did this to me for wanting the same power she squandered. Well, I've survived worse. I promise you I will find a way out of this, I will.
No, you won't. It's much too late for that.
It's so bright. Helena? I'm afraid.
Shh. She knew.
Survivor, this is my last message to you to be relayed in the event of my deactivation. I was only an artificial construct when we first met. Just a shadow of someone who lived a long time ago. But in our time together, I got to become something new. Someone new. Not Helena. HLNA. Thank you for that. I wish I could find the words to tell you how much it meant to me. <sighs> Human language is so imprecise. But I need you to do something else now. Find your own path. Your own destiny. Build a new world here. A better world. And who knows? Maybe two lost souls can still meet again somewhere, out among the stars. Goodbye, my friend. Warning. Catastrophic bioinviability failure. All revived lifeforms require immediate relocation.
Respawned again.
Insertion maneuver successful. Stable orbit confirmed. Warning. Emergency evacuation in progress. Docking clamps released. Drop initiated.
Something tells me that this is the easy part.